วันนี้บุกอาณาจักรรุ่งตะวันครับที่ ปักครับใช่ไหม
ใช่ครับปัก
ปักธงชัยครับ นี่ บุกลานจอดรถเลยนะนี่ สวัสดีครับช่าง
ครับ
ช่างปุ๊ครับนี่
ครับผม
เดี๋ยววันนี้จะรีวิวนู่นครับนู่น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  วันนั้นมาก็ฝนตกรีวิวได้แป๊บเดียวเอง
ยกหัวได้นิดเดียว
<laughs> โอ
วันนี้ก็ฝน้มาเนี่ยวันนี้
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ อ๋อนี่บอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดานะ <laughs> คันนี้ ยังไงช่าง
ครับผมเป็นอีซูล็อกกี้ครับ
ล็อกกี้
ครับผม
ล็อกกี้เครื่องอะไรนี่คันนี้
เอ่อน่าจะหก เอช เอช นะครับ
เหรอหกเอช
ครับผม
เอช เป็นร้อยเก้าห้า
ใช่ครับ
แต่ช่วงล่างไม่ธรรมดานะคันนี้
ร้อยเก้า ครับไม่ธรรมดา
<laughs> เดี๋ยวให้ดูช่วงล่างครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูเจ้าคันนั้นเนี่ยให้ดูคันนี้ก่อน นะ นี่ เห็นไหม เบรกแห้งครับ ใช่ไหม
ใช่ครับเบรกแห้ง
ทำไมมันอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยมันช่วงล่างของอะไรนี่
ใช่ครับเป็นงานแปลงของบัส
เหรอ
ใช่ครับ
อืม ไม่น่าจะเป็นของฮีโน่นะถูกไปแล้วใช่ไหม
ครับเป็นอีซูครับ
อีซูเหรอ
อีซู
อืม อ่ะ มีแต่รถแปลงครับนี่
ครับผม
รถใหญ่
ยางเก้า
กระบะใหญ่ยาวมากครับแต่ละคัน
สไตล์โคราชแหละครับอย่างนี้เลย
เนี่ย
ครับ
<coughs> โอ้รถเยอะเนาะทีมงานนี่
ครับผม
นี่ครับ มีสองร้อยด้วย นี่รถเล็ก นี่ดู ทิฟฟี่เหรอดิ
ครับผมพี่
อันนี้เครื่องอะไรครับช่าง
เจ โอ ห้า ซี ครับ
เจ โอ ห้า ซี
ครับผมคาซี อ่าไดนา
คาซีไดน่า
ครับผมโตโยต้าไดนา
เอาอย่างนี้เราเราวาง วางเครื่องได้เลยไหมนี่
อ่า
หรือว่าต้องถาง
ใช่ครับมันมันเป็น มันเป็นรถที่เริ่มเริ่มใหม่ทั้งหมด
เริ่มใหม่หมด
เริ่มทำคัสซีใหม่ทั้งหมด ทับตั้งแต่แยกคัสซีออกซ้ายขวา
อืมแสดงว่า โอ้
ประกอบทางใหม่ทั้งหมดไม่ใช่แบบว่าตั้งอยู่แล้วมาทางออกไม่ใช่
อ๋อก็คือแยกคัสซี
ใช่ครับแยกคัสซีซ้ายขวา
ซ้ายขวาเลย
ประกอบใหม่ทั้งหมด
ประกอบใหม่
ประกอบเฟรมประกอบอะไรใหม่ทั้งหมด
อืม
เป็นรถสร้างขึ้นมาใหม่
รถสร้างใหม่
ใช่ครับ
โอ้ นี่ เหมือนกันทุกคันไหมพวกนี้
ครับเหมือนกันครับคันนี้ก็เหมือนกันคันนี้เป็นเอ่อ ซี บี ดี สองโบโบอินเตอร์
เนี่ย โบอินเตอร์
ใช่ครับเป็นเครื่องนอก
โอ้
คันนี้จะทำช่วงแรกๆเลยครับยุคแรกๆเลย
พามาดูรถเล็กกันหน่อยนี่ เพราะโซนโซนนี้นี่จะเล่นแต่รถขนาดนี้เนาะ
ใช่ครับ เล็กแล้วก็กระโดดขึ้นไปใหญ่เลย
อืม ไม่มีพวกกลางๆเนาะ
กลางๆยาง
อย่างพวกไอ้
ยางแปด
หัวตัวนั้นอะยางแปดสองห้า
อ่าไม่ค่อยมีครับ
ยางแปดสองห้า
มีมีอยู่แต่เป็นอีกทีมหนึ่ง เป็นพวกร้อยสิบห้า
แต่แต่แปดสองห้าเขาก็คือนี่เลยครับ เขาจะใส่ช่วงล่าง
ใช่
นี่รถพวกนี้จะใส่ยางแปดสองห้าแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นี่รถแปลงครับ วันนั้นมาก็โอ้ฝนถล่มครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาอีกครั้งหนึ่งเป็น เขาเรียกรถอะไรครับ แบบนี้
รถ
ช่าง
อ่าเป็นรถดั้มสามคิวครับ
รถดั้มสามคิว
ใช่ครับผม
แต่ใส่ได้
ห้าคิวก็ได้
เยอะ ใส่ได้เยอะกว่าสามคิวนะ
ครับผมแบกได้
แบกได้
ครับด้วยช่วงล่างเรามันใหญ่
อืม ช่วงล่างใหญ่
ครับผมคัสซีมันเสริมให้แบบมันแข็งแรงมันก็เลยแบกได้
อืมครับ
ครับก็คือลักษณะการทุกดินก็ไล่ๆกับพวกห้าคิวและหกคิว
เออ
ครับ
นี่ดู
มันจะเอ่อคล่องแคล่ว
คล่องแคล่วว่องไว
ใช่ครับมุดซอย
มุดสายมุดนี่
ใช่ครับ
แต่ผมว่า น่าเล่นนะ
ครับน่าเลย
เนี่ยมันก็ใส่ดินได้เยอะพอๆกับ น่าจะพอๆกับพวกกระบะ
พอเลยครับเทมากวงใหญ่ด้วย
เนี่ย น่าทำนะ น่าทำวิ่งโซนบ้านผมอะ่ะ เนี่ย รถขนาดนี้แต่ว่า เนี่ย ดูช่วงล่างครับ โอ้ไหนไหนเจ้าของรถอยู่ไหน
เสียตี
เสียตีเสียตี
สอบถามหน่อย
<coughs> ยกหัวยกดำหน่อย ไหนเจ้าของรถ <laughs> เออ เออ ให้ช่างปุ๊จัดการเลย
รถค่ายเดียวกัน
เออ รถค่ายเดียวกัน นี่
เป็นคนรีวิว
เอา <coughs> ยังไงดีแบบไหนดี ไม่มีสคริปต์อ่าไม่มีตัดต่อเอาแบบสดๆนะ
ด้นสด
นี่อย่างคันนี้ก็แยกคัสซี
ครับผมซับ
แยกคัสซีแยกคัสซีแต่ไม่ได้ทางใช่ไหม
แยกกระซีออกซ้ายขวา เอ่อทางครับ
ทางเหรอ
ครับดูดูออกไหมครับ
อืม อ๋อนี่ไงทางอยู่ด้วยนี่
ครับทางเฉพาะอุ้มเครื่อง
อ๋อ ทางอยู่ อันนี้มันอะไรนะ ซี เอช เค เหรอ
ใช่ครับ สี่ เอช เค สองสี่ศูนย์
สองสี่
ใช่ครับ เป็นตัวโบคู่ถอดโบออกก็คือ
อ๋อตัวโบคู่เหรอ
ใช่ครับ
หม้อน้ำมีเนียม
ใช่ครับโมนามิเนียม
โอ้โห ยกดำไหมยกดำได้ไหม
ยกดำ เตี๋ยยกดำหนู ยกดำไปดู
อย่าดูจะดูช่วงล่างไหม นี่ดู ยางหล่อใช่ไหมนี่ โอ้อันนี้
ครับ
อันนี้ติดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เชื่อมติดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมเราเชื่อมติดอย่างนี้
อ่าสไตล์ใครสไตล์มัน
เอาเหรอ
เจ้าของรถชอบอย่างนี้ ส่วนของผมก็เป็นอย่างนู้น ใช่ครับดูของผม
อ๋อ เออ
คนละสไตล์
เออ อย่างนั้นจะมีขาจับใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ แต่อันนี้เชื่อมติดเลยครับ เอายกดัมดูช่วงล่างกันหน่อย กระบอกดำกี่ตันเนี่ย โอ้
partner ของพี่วุฒินะครับเล้งชุมศรี
ฮะ อันนี้สี่ตันเหรอ
สี่ตันครับแกนใหญ่
สี่ตันก็พอแล้วเนาะ
ครับ
นี่ ผมอยากรู้แค่ว่า ไอ้ ไอ้ตรงเนี้ย ทำยังไง เนี่ย
อ๋อ
ตรง ตรงเนี้ย
ครับ
ได้แปลงไหมครับ แปลงอะไรบ้างครับ
อ่าเอ่อขยับเข้านะ
หึ
ซองซองเต้าแหนบ ขยับเข้าครับ แกะแล้วก็ขยับเข้าครับ
เนี่ย
ใช่ครับ มันเป็น F ใหญ่ก็คือแกะ
แกะ
ครับแกะออกแล้วก็ขยับเข้า
อ๋อ
มันจะเป็นซองก็เชื่อมมาแค่นั้นแล้วก็ขยับเข้าครับ
อ๋อ เราแกะได้เหรอ
แกะได้ครับ
แกะแล้วก็ขยับเข้าไป
ใช่ครับ
อืม
ไม่เยอะครับ
อืม อู้ คัสซีตัวนี้มาอย่างนี้เลยใช่ไหมนี่
เอ่อคัสซีเป็นเอ่ออีซูซุ ที แอล รุ่นเก่าเก่ามากครับ
อืม เราใช้ เราใช้แหนบของอะไรครับนี่
เนี่ยตอนนี้เป็น Hino เค อาร์ ครับ
ฮีโน่ เค อาร์
สลักจะใหญ่ครับสลักประมาณเกือบนิ้วนิ้วนิ้วครึ่งนิ้วสองประมาณนั้นสลักใหญ่ใหญ่กว่าล็อกกี้อ่ะ
อื ม อู้แต่ดู อันนี้อยู่ตรงนี้ เออ ใช้ได้เลย ข้างหลังล่ะ
ครับเหมือนกัน
อ๋อ เป็นตรงเตงเหรอ
ใช่ครับเป็นตรงเตียง
ของอีสุนี่เนาะ
ไม่ไม่พี่ฮีโน่ครับ
ฮะ ฮีโน่ฮีโน่มีตรงเตงด้วยเหรอ
ฮีโน่ฮีโน่ ใช่ครับฮีโน่ครับ
ฮะ
ฮีโน่เคเคไม่ เค แอล ก็ เค อาร์ ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย มันแหนบหน้าเจ็ดใช่ไหม
ใช่ครับหน้าเจ็ด
อื
หนา
ม โคตรหนาน่ะ
ครับ
นี่ดู โอ้โห ทรงนี้ถูกใจเลย วันนี้ ปูอะไรมาเนี่ย
อันไหนครับ
อันนี้พื้นอะไร
พื้นเหล็กครับ
พื้นเหล็กแบบยังไงแบบ
ครับ
พื้นเดียวเหรอเนี่ย
เอ่อเชื่อมครับนี่เป็นรอยเชื่อมขึ้นไป
ฮะ อ๋อ นี่นะ
ครับ
อ๋อ เชื่อมอย่างนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
แผ่นใหญ่แปดเอ็มก็วางวางบน ข้างมีเนียม
ยาวเท่าไหร่นี่
อ่า ประมาณสองเมตรแปดสิบสองเมตรเก้าสิบ
สองเมตรแปดสิบ
ประมาณนั้นครับ
สูง
สูงอ่าอันนี้สูงสี่สิบ
อันนี้ฝาข้างสี่สิบ
ครับสี่สิบบวกนี่อีกยี่สิบห้า
บวกนี่อีก
ประมาณยี่สิบห้า
คำนวณแล้วได้กี่คิว
เอ่อถ้าแบกแบกเลย ห้าคิวไม่ขาด
โอ้ เฮ้ยได้เดี๋ยวล่ะห้าคิวเนี่ย
ได้
นี่รถแบบนี้เข้าซอยง่ายมากเลย
ครับ มันพับกระจกได้สองฝั่งเลยนะ
อืม
เนี่ยรถคันนี้กดปุ่มพับกระจกได้สองฝั่งเข้าซอยวิ่งง่ายเลย
เฮ้ย โอ้โหดูฝั่งนี้ครับ
ปั๊มติ๊ก ถังเลด
อือหือ ปั๊มติ๊กสองตัว
ครับผม
โอ้นี่
เด็กคูเลต
ไม่ธรรมดาครับคันนี้ อันนี้โบอะไรนะลืมแล้ว
อ่า เอช เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นสี่สิบนะครับ
เอช เอ็กซ์ สี่สิบ เหรอ
ครับผมไส้ในเป็นห้าสิบ
อืม
มาริวัน
เกียร์เนี่ย
เกียร์ สี่ เอส เค เป็นเสื้อเหล็กครับ
เกียร์เสื้อเหล็ก
ใช่ครับ สี่ เอส เค
อืม เพลา
สังเกตดูมันจะสั้นนะ เพลากลางจะสั้นมาก
อืมคือมันเฉียงลงเลยเนี่ยนะใช่ไหม ไม่สั้นยังไงก็ย่นมา
ใช่ครับ
นี่ช่วงล้อเท่าไหร่
ช่วงล้อประมาณสาสองเมตรสองเมตร
อืม
ประมาณสองเมตรสี่สิบ ประมาณสอง สองเมตรสี่สิบ
อันนี้ลงลงเล่มเลยใช่ไหม
เรียบร้อย
แล้วเรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อย
เขียนแบบเขียนอะไรเรียบร้อย
ครับเรียบร้อยหมด
คือทะเบียนนี่ ทะเบียนก็ได้มาหมดแล้ว
ครับ
อันนั้นทำไมหอกหักลงอย่างนั้นน่ะ
อันไหนพี่
นู่นน่ะท่ออากาศอ่ะ
อ๋อความลงสไตล์จะเป็นอย่างเงี้ยครับถ้าไม่ได้ใส่กรองแก้ว
อ๋อ เออ นี่กรองนี้ กรองเล็กเดี๋ยวเนาะ
ครับ
นี่
เป็นร้อยเก้าห้ากองของร้อยเก้า
อืมนี่อู่ช่างอู่น้อย
ช่างน้อยโอ้น้อยการช่าง
อืม ล้อหน้าก็จะเป็น สิบเจ็ดจุดห้า
ใช่ครับ
คานหน้าเป็นยังไงครับช่าง
คานหน้าเป็นฮีโน่ เค เอ็ม ครับ
ฮิโน่ เค เอ็ม
ใช่ครับ
ได้แบบตัดต่อไหม
ไม่มีครับ แค่เปลี่ยนรูซองแหนบใหม่เฉยๆครับทำแป้นรูซองแหนบใหม่เฉย
อืม อ๋อ นี่ช่างไทยสุดยอดเลย
ๆครับแหนบหน้าก็เป็นเอ่อโรบอคอปตัว ร้อยห้าสิบ
อืมอ๋อนี่ไม่ต้องใส่อุ้มลมอ่ะ
ใช่ครับไม่ใส่ แล้วแต่เขาไม่เขาไม่ใส่
ก็ไม่ใส่
ครับผมเขาไม่ชอบเขา
แต่มันคงไม่ร้อนหรอกมั้งเนาะ
ใช่ครับมันรักษายากเขาว่าไงแต่รถผมมาใส่
อ๋อเหรอ อ๋อ ยอด อันนี้แต่งจบอยู่ที่ไหนนี่คันนี้
เอ่อจบอยู่ที่อู่ช่างย้อยเงือดหลาย
ช่างย้อยที่ผมเคยไปนะ
ใช่ครับ สีก็อู่ช่างดอน
อืม
ราชบุรี
เหรอ
ครับ
อ้าว ทำสีอยู่ราชบุรีเหรอ
ใช่
อู้
<laughs>
ไปทำสักไกลเลย เอ้ กระจก
พวกช่วงล่างพวกวางโครงวางเครื่องจบอยู่นี่หมดครับ ช่างวายก็จบอยู่นี่หมด
อืม ไว้สายนะ
ใช่ครับ
นี่ก็ทำอู่เดียวกันกับช่างปุ๊เนี่ย แต่ช่างปุ๊สีไปจบอยู่ไหนนะช่างต่อ
ช่างช่างต่อ
นี่คันนี้ คันนี้เครื่องอะไรนะ
ฮีโน่ เจ โอ เจ โอ ห้า อี
เจ โอ ห้า อี
ครับ
ห้า อี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
ใช่ครับ
คันนี้เคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าทรง คันนี้โหดกว่านะ
ใช่โหดกว่า
อืม โหดเพราะอะไรอ่ะ ดูทรงมันดิ
เต็มกว่า
อืม
ครับ
ดูดิ
ด้วย ปลายของเครื่อง ปลายตัวนี้เป็นปลายสามหกนะครับ
โอ้ไฟสามหก
ปลายสามหก สามหกศูนย์
โอ้โห ไฟสามหกศูนย์ ใครที่ สนใจทำนะครับก็ มา อะไร อู้ไม่ไม่เพิ่มความหวาน
ไม่เอาคุณอะ เดี๋ยวบอกให้
<laughs> น้ำเปล่าได้อยู่
น้ำเปล่า
อืม ไม่เป็นไรผมเพิ่งกินมาเมื่อกี้เอง อืมทิฟฟี่เป็นของอะไร
ดิฟฟี่เป็น ของฟูโซ่ครับ
ฟูโซ
ครับ มันจะโชว์ถังนอก
อืม
ครับ
สวยดี โอ้โห เป็นเสร็จหมดเท่าไหร่นะคันนี้
เกือบเก้า
เกือบเก้าแสน อืม ก็คือ ประกอบใหม่หมดเลยอ่ะ
ทั้งหมดครับ
อืม
หัวใหม่เครื่องใหม่ก็คือได้แต่คัสซี
แต่ก่อนมันเป็นหัวอะไรอ่ะคันนี้
เป็นหัวคันสีแดงอ่ะ
คันสีแดง
เหมือนพี่เคยไปถ่ายใช่คันสีแดง
อ๋อไอ้คันสีแดง
ถูกนี่แหละคันนี้แหละ
โอ
ครับคันนี้แหละ
้
ก็คือหัวตัวนั้นขายขายหัวไปนะซื้อหัวใหม่
อ๋อ
อ่าตอนแรกจะไปเอาตาฉีก
ครับ
ครับเหมือนสาวจี๊ดนั่นแหละ
อื
มันไม่มีก็เลยได้หัวอย่างนี้มา
ม ซื้อหัวใหม่เครื่องใหม่โอ้โหแต่ได้คัสซีเดิม ช่วงล่างใหม่หมด
ใหม่ทั้งหมดครับ
กระบะใหม่หมด
กระบะใหม่หมด
อู้ ยอดขนาด เอา ขอฟังเสียงโหดๆหน่อยช่าง ฝนจะตกแล้ว รถปั่นรถปั่น มันสะดวกมากเวลาเข้าซอยแคบๆรุ่นรถขนาดนี้
เอาวะ
นี่แต่ช่วงล่างบอกเลยว่า สุดสุดจัดเฟืองเท่าไหร่ช่างนี่
นี่มาดูนี่
ไหน
แคปล่าครับ
โอ้ย
ทั้งหมดเลยครับ
อู้ ภายใน
อ่าครับผมอ่า
เออโอ้ยเราก็ดูแต่ภายนอกมาดูภายในสิ โอ
ขึ้นเลยครับพี่ขึ้นเลย
้ โอ้ยภายในแหมดู
หมกครับหมก
อลังการงานสร้างสายหมกตัวนี้ อู้นี่ถ้าถ้าเสริมบันไดได้ไหม
ได้เออใช่ครับมันเป็นบังครับบัง
ไม่ไม่ถ้าเราถ้าเราใส่บันไดอีกอันหนึ่งอ่ะ
ถ้าเสริมมาได้ติดติด ติดติด
ติดเหรอ
เวลาจมหน้าจมจะติดครับ
อีจะติดอยู่ไหมล้อตั้งขนาดนี้
ก็ไม่แน่พี่เครื่องมันหนักนะ
อีรถผมใส่ไม่ติดนะ ว้า
ขึ้นเลยครับ
ว้าจับขึ้นยังไงวะเนี่ย
ได้ครับมือจับหัวหมุน
โอ้ย นี่อู้ภายใน เคปล่าหมดเลยครับดู โหด สวย ใครทำให้เคปล่า
อ่า
ฮะ
อยู่ที่สระบุรีครับ
อืม
เป็นสระบุรีเนี่ยครับ
ที่เรียก
หนุยหนุยหรือหนุ่มเนี่ยครับหนุ่มเนี่ย นี่ครับโลโก้ครับ
อ๋อนี่นะ
ใช่ครับเจ้านี้เลย
นี่ หมดเยอะ
ไม่แพงครับไม่แพง
หมดเยอะไหมนี่
สองหมื่นกว่าบาท
อ๋อ สองหมื่นกว่า
ลายไม้ก็มีนะครับ
อืม อ่ะ ลองดู ตัด นี่ ทำติ๊กทำงาน เสียงวีดดีนะ โอ้ สี่ เอช เค จะเป็นเสียงแบบนี้แหละ เฮ้ย ถ้าได้ หก เอช เค นะ โหดเลยเนาะ
สี่สูบก็พอ
สี่สูบก็พอเหรอ
รถมันเล็กครับแต่หกให้เคก็ได้ประมาณเลย
เออ หก เอช เค มันก็ยาวมาอีก
ใช่ไม่ต้องต่อเพากลางอ่ะเอาเกียร์ไปชนเฟืองท้ายเลยอ่ะ
เออใช่ไหม ว้า สี่ เอช เค มันก็แรงอยู่แล้วเนาะ อืม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพานั่งครับ เสียตี เอา สัมภาระ ไป เขามีที่จับตรงนี้ไหม ข้างบน ว้าขออนุญาตหน่อยอู้ทำไมรถสะอาดแท้ นี่เจ้าของรถ ไป อืมวันนี้ได้กี่เที่ยววันนี้
อ๋ออันนี้หยุดครับวันนี้
เอาเหรอ โอ้ไม่ได้วิ่ง
ไม่ได้วิ่ง
ลองนั่งรถเล็กดูหน่อยสิ แต่ก็เคยนั่งแล้วแหละแต่อันนี้มันแบบ หมกอ่ะ อืม อ่ะ โอ้ก็ทำทางใหม่แล้วเด็
ใช่
อ๋อ อันนี้ช่างไหนแบบ remap ให้
อ๋อช่างไวริ่งอยู่บางใหญ่ครับ
บางใหญ่ อืม
ระบบสายไฟครับ
โอ้โห โอ้โหลัดเกียร์มาเนี่ย โอ้ โห โอ้ย มันคอนกรีตครับมันก็เลยโดด อืม โอ้ โอ้โหเร็วจัด
ร้อยยี่ร้อยยี่
อันนี้เฟืองเท่าไหร่นี่
เครื่องเก้าครับ
ฮะ
เครื่องเก้า
เฟืองเก้า โอ้
แล้วมันมันต้องไปสิบสิบเอ็ดครับ
อืมเนาะ เฟืองช้าไปนี่
ใช่ครับ
เนาะ
มันมันเหลือเยอะครับแต่แต่ใช้งานมันมันสบายครับ
เออ เอออู้พอแล้ว
ก็พอกันใช้งานครับ
เออ รถสาวจี๊ดบ่
ใช่ครับ
เออยังไม่เคยนั่งอ่ะเฮ้ยกลับได้แล้ว
รถรถมันเยอะไม่ค่อยอยากลองอะไรมัน
เออ
มันมันวอดน่ะรถมันเล็ก
อืม มันต้องเรียบๆเนาะอันนี้มันคอนกรีตมันโดดเด้
ใช่ครับ
ว้า
ถนนใหญ่ตอนเย็นรถมันก็เยอะครับเพราะว่ามันอยู่ในเมืองมัน
อืม นะกลับ เออ
พอรู้เรื่องก็พอ
รู้เรื่องเลยรู้เรื่องกับเบื้องร้าวเลยครับงานนี้ โอ้
ไอ้นี่ก็ร้อยยี่ครับแบบ
อืม
สองร้อยเมตรด้วย
เฮ้ยเอาไปลงเอาไปลงสนามไหมจะเงาะ
อยู่ ก็ว่าจะลองไปวิ่งเล่นๆดูแต่ไม่ ยัง
เนี่ยเขาจะเปิดแล้วเนี่ย
ยังไม่ยังไม่มีเวลาไล่เลย
เห็นเขา อืม
ถ้าไปก็ต้อง ต้องเปลี่ยนเฟืองท้ายครับ
ใช่ไหม เฟือง สิบเอ็ดเนาะ
สิบเอ็ด
แต่เกียร์เกียร์หนึ่งเหมือนจะช้าอยู่นะ
เกียร์หนึ่งเช้า
เออ
ต้องออกสองออกสามแล้ว
อืมได้อยู่ นี่ขึ้นบอขึ้นอะไรสบายๆเลย
มีเกียร์สาม
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ เกียร์นี้ไม่ได้ใส่ชิปเหรอ
ไม่ไม่ เน้นเน้น เน้นนะเจ้
โอ้โหโอ้โห โอ้ย โอ้โคตรเร็วเลยครับพี่น้องโอ้ย อ่ะเกียร์นี้ไม่ได้ใส่ชิป
ไม่ครับ
อ๋อมันเลยแข็งนะนี่รถสาวจี๊ด
ใช่ครับ
รู้สึกจะยัดเกียร์ยากเหมือนกัน
ใช่รอบมันล้นครับ
อืม
ไม่ค่อยแม่นรอบไม่ค่อยได้แบบ
อ๋อ
ไม่ได้ซัดบ่อย
เอ๊ะเกียร์ตัวนี้ไม่มี power shift เหรอ
มีครับเอามาใส่ก็ได้ครับ
ใช่ไหม
ผมไม่ไม่
อ๋อนี่ไม่ได้ใส่
ครับไม่ค่อย เน้นแบบ
อืม
เรียบ
สดเลย
ๆรอบมันรอบมันล้นครับมันแวดครับ
อืม
ใส่เกียร์ไม่ทัน
ใช่ไหม
<laughs> เพิ่งหัดขับด้วยแล้ว รถเพิ่งทำเสร็จด้วย
อืม ประหยัดน้ำมันไหมล่ะ
ประหยัดครับ
อืม
ประหยัดก็รถเปล่ารถหนักวิ่งแบกก็รู้สึกไม่มากครับ
อืม
มันก็เลยประหยัด
โอ้ สับหงายเลยนะพี่น้อง
ไม่ค่อยแม่นรอบครับ
เออ
นานๆที ได้ซัดมัน
เออ
ไม่กล้าแล้วรถมันเร็วครับ
เออใช่โอ้โห
มันอันตรายครับใช่
มันต้องแบบลาดยางเรียบๆหน่อยอันนี้มันกระโดด
ใช่ครับ
ถึงแล้ว อ๋อประมาณนี้ครับ เออ ขอบคุณเสียตีครับวันนี้ ภายในเขาสุดยอดเอาถึงแล้ว สวยมาก สวยทั้งข้างนอกสวยทั้งข้างในเลยครับ โดดโดดดงดงเลยเมื่อกี้ นี่ลงเจ้าเงาะได้เลยนะ เปลี่ยนเฟืองท้ายหน่อยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ